โอ้ยหิวก็หิวโทรสั่งโดนแล้วก็บ่ฮอดจักเทื่อ โอ้ยสิล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวัน กับข้าวกับปลาก็บ่มีครับโทรสั่งเอาดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ผลไม้มีแต่ผักนี่ล่ะโอ้ โอ้ มาเร็วมาเร็วโอ้ยขับรถตุกๆมาส่งเลยตัวนี้ โอ้ ว่าถามโดนครับเจ้าบาทนี่ครับ อ๋อ40 บาทโอเคโอเคครับไป40 บาท มา กับข้าวเขามาแล้วพี่น้อง40 บาทอยู่บ้านนอกเขานี่ซ้ำนี่ละเดี๋ยวเป็นเบิ่งเป็นเมนูอีหยังวะนี่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> เมื่อได้ลุ้นหอดเมนูเลย <laughs> เดี๋ยวเที่ยงนี่ก็ทักค่อยทักทายสวัสดีกันเนาะ อ๋อนั่ง ขาขายเนื้อเลยครับเมื่อวานอย่างเลยเนี่ยยุดเขียงเนื้อก็ต้องนั่งขาขายเนื้อครับลูกค้าบางทีมาเรื่อยๆเทน้ำซุปก่อน โอ้ย พริกน้ำปลาแล้วพี่น้อง ข่อยกินกะเพราหมูเจ้ายังสิเบิ่งข่อยบ่ เทิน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  โอ้ กะเพราเครื่องในพี่น้องเอ้ยนี่แหละเมนูเด็ดเมนูแซ่บ มันสั่งหมูกรอบเพิ่นว่าหมูกรอบบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น ก็เลยเอ้ากินกะเพราก็ได้ กะเพรากับกะเพราตัว กินเพื่ออยู่ แม่นบ่ นี่พริกน้ำปลา ให้กินก่อนนะอย่าเพิ่งลงไว้ไร ของหวานแมงวันก็มักหมดเดี๋ยวนี้
บ่ขอก็สิได้ใช้หนี้มันคือเก่า
เค็มๆนัวๆไปเลย
เอาไว้เลย สบายใจอยู่พอ
สวัสดีครับ ข่อยกินกะเพรายังสิเบิ่งข่อยบอนี่ทุกคน มาจับซ้ำกันครับ มือนั้นเบิ่งรายการ โหนกระแส หมอลักษณ์เพิ่นบ่ฟันธงให้ คนที่เกิดราศีพิจิกปีนี้เป็นปีของคุณแล้วนะครับเพราะว่า3 ปีที่ก่อนมาไม่ใช่ปีของคุณนะครับโดนบังโดนเบียดโดนปิดไว้ว่าสั้นปีนี้เป็นปีที่เบิกฤกษ์ คุณจะทำธุรกิจอะไรหรือว่าทำมาค้าขายอะไรหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องผู้สาวนี่สิดีมากเลยปีนี้ครับเป็นปีของผมแล้วพี่น้องผมเกิดราศีพิจิกวันอังคารด้วยพี่น้อง มา จังเลยขอสาธุกันแล้วสาธุ ปีของข่อยแล้วปีนี้มากินแซ่บๆเลยทีนี้ เฮ้ยคือเป็นตะเกกาด จัดยังไงให้ดูเกกาดดิ เข้ม มันเข้มได้บีของปลาเลยบอกไร เที่ยวออกกัน เคกาเพิด เอาลงให้หมด เราจะนำซุป มาทีนี้กินได้แล้ว <laughs> คุณจะจัดพ็อปจัดเพื่ออะไรครับ จัดแล้วดูเกะกะมาเลย เขากันในนอนถ่ายกินเนี่ยชั่วโมงนี้ออนไลน์หมดเลยครับ บ่มีดอกไอ้บ้านผมแก๊ปส่งพวกแก๊ปพวกฟู้ดแพนด้าอะไรเนี่ยแต่ว่าสามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลาคือกัน อันนี้บ้านผมเอิญเช็คกล้วยหอมนะครับ ของละ10 บาท กระเพรานี่40กระเพราเครื่องใน30ไข่10 บาททั้งหมด40แซ่บ <laughs> หิวข้าวหิวแต่เช้าเลยเขาก็เอาเนื้อลงถังครับ ขายยามเช้าสวยๆก็เอาเนื้อลงถังไว้ครับเดี๋ยวมันสิแห้งเนื้อสิแห้ง โอ้กระเพราไก่แซ่บซีดซาดเลยทีเลยครับ เป็นเครื่องในไก่ เครื่องในจัดเต็ม ก็เมนูตามสะดวกครับ แต่ไปหา <laughs> เมนูอื่นๆมันก็ถึงยากไปไหน มาครับนี่ครับ เกะกะ เกะกะโอเคเอาออก เอาขึ้นมาแป๊บเดียวเกะกะปั๊บเลย มันสั่งหมูกรอบเราไม่เป็นหมูกรอบอดซ้ำ กินได้มันแสบไปทั้งกันเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ กรอบๆเลย นี่ หาว่าเขาเป็นง่วงป่ะ มัน เขากินผักเป็นง่วงแล้ว แต่ไม่ประโยชน์ หลังจกตาเลย บอกเลยมันเห็ดตาสิงใจ เจอ สำแท่งตาย มันกินกันมากไหม ให้ตาสันหลังใส่เด้อ มันคูณอ่ะ ขอโทษด้วยพี่น้องคุยกับลูกน้อง ทุกมือนอนคุยกันทุกมือ มาสับๆครับ ไม่อย่างกินเด้อ เอาบอกดีๆถ้าบอกดีๆจะกินน้ำ ว่าตัว ว่าจะกินเกิดเป็นทั้งสี่ ไปอ่ะ มึงกิน กินก็กิน เอา แซ่บพี่น้อง นี่แหละ มีของแซ่บก็ต้องแบ่งลูกน้องกินน้ำกันครับ คนยังกระจิตนั่นเห็นบ่ว่าหันให้ก็บ่เอา นี่แหละโอ้แนวบอกกับแนวแนวบ่เห็นเนาะ กินนี้จาก มึงกินมึง มาน้ำแมงวันบ่ ขอบคุณเปล่าหนีกัน เอา ร้อยหนึ่งบ่เอา หายร้อยหนึ่ง ว่าใจอะไรใจดำครับ ยาวออกมานะพี่ โอนมา โอเค เนี่ยมาในน้ำอีกแล้ว เอาซะบ่เอาซะเอาซะบ่เอาซะบ่เอาซะบ่เอา ว่าตัว ให้มันกินมันดีใจครับลูกน้อง ยังเห็นน้ำกันบ่นี่บ่เห็นอ๋อบ่เป็นหยังครับ แต่คนมีจิตแต่ว่า มีแบบ จิตอีดีตรงกันมันสิมองเห็นครับคนที่ติดตามผมโดนสิหูสิเห็น น้ำซุปแซ่บ ของมันก่อนเนาะ ครับ เค้กไว้ หอมหวาน สุดท้ายเลย อยู่บ่มากินกล้วย ผมเอิ้นกล้วยอีอ่องมันมาอุ้ยอีอ่องมา เอิ้นผิดหรือเปล่า ปลาหัวเครื่อง อย่างกัน ถูก ขอบคุณพ่อม ดีขอบคุณพ่อมมัน คืออยู่อีกหน่อยก่อน นี่กล้วยหวายเลยครับ กล้วยเจ้าที่ก่อน อิ่มแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมล่ำโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ